อภิวาทนสีลิสส นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมาวัฑฒันติอายุ
เขาก็ภูมิใจนะคะ ที่ได้ช่วยเหลือหลวงตาเพราะหลวงตาท่านก็มีบุญคุณ ช่วยเหลือหยิบยื่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอท่านอาพาธอย่างเงี้ย ลูกสาวก็เลยแบบไปช่วย
อภิวาทนสีลิสส นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโรธัมมา
หนูออกบิณฑบาตกับหลวงตานานยังครับ
นานแล้วค่ะ
แล้วนึกยังไงถึงออกมากับหลวงตาครับ
อยากอยากออกมาช่วย
รู้สึกยังไงที่ออกมาช่วยหลวงตา
มีความสุขมีความภูมิใจที่ตัวเองได้ทำค่ะ
อืม